เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันนะคะในรายการเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนนจังค่ะซึ่งท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันนอรานิงเจ๊บือราเฮงท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าเหตุที่เรามีกลิ่นตัวเป็นเพราะอะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไรดิฉันเชื่อค่ะว่าหลายๆคนอาจจะใส่โรลออนก็แล้วใส่โคโลนก็แล้วแต่กลิ่นตัวก็ยังคงมีติดกายเราไปด้วยยิ่งเวลาเหงื่อออกมากๆแล้วนะคะกลิ่นกายเรานะคะก็จะยิ่งแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นจริงไหมล่ะคะวันนี้ค่ะดิฉันมีเกร็ดความรู้เรื่องนี้มาฝากท่านผู้ชมค่ะส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะรู้ทันสี่เหตุกับกลิ่นตัวอย่างแรกนะคะร่างกายเราจะมีต่อมเหงื่อหรือต่อมที่เราเรียกว่าอะโพไครน์กระจายอยู่บนศีรษะรักแร้ขาหนีบก้นและแผ่นหลังจะมีลักษณะเหนียวใสค่ะคล้ายขี้ผึ้งมีส่วนผสมของไขมันมากเวลาชนิดนี้ออกจึงเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ตามมาค่ะอย่างที่สองนะคะอาหารที่ใส่เครื่องเทศไม่ว่าจะเป็นถั่วกระเทียมหัวหอมหรือแกงกะหรี่คนที่กินอาหารจำพวกนี้เยอะจะมีกลิ่นตัวแรงเป็นพิเศษฉะนั้นนะคะเราควรที่จะกินในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อไม่ให้กลิ่นตัวที่เป็นอยู่แย่ลงไปกว่าเดิมค่ะอย่างที่สามนะคะการทำความสะอาดที่มากจนเกินไปอาจจะทำให้ผิวของคุณแห้งแตกและเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายต่อสู้กับการผลิตเหงื่อมากขึ้นเนื่องจากร่างกายขาดความชุ่มชื่นมากเกินไปนั่นเองค่ะและอย่างที่สี่ความเครียดก็เป็นการผลิตเหงื่อมากขึ้นเช่นกันเมื่อเกิดความเครียดและความกดดันต่างๆนะคะทำให้ผลิตเหงื่อออกมาเท่าไหร่จะส่งกลิ่นรบกวนเพิ่มขึ้นบางคนมีกลิ่นตัวแรงแล้วผสมกับเหงื่ออาจต้องใช้น้ำหอมดับกลิ่นช่วยไม่อย่างนั้นนะคะคนข้างๆจะเป็นลมเอาได้ค่ะเป็นไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมคะทีนี้นะคะทราบถึงสาเหตุของการมีกลิ่นตัวกันแล้วนะคะและท่านผู้ชมนะคะก็สามารถนำไปปฏิบัติและรับประทานอาหารอย่างถูกวิธีนะคะเพื่อสุขภาพร่างกายของเราค่ะแล้วอย่าลืมนะคะติดตามชมในช่วงของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนนะจังได้ใหม่วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วติดตามชมได้ใหม่ในคราวหน้าลาไปแล้วสวัสดีค่ะ